4 3 step touch step touch หรือไทย จะไป ไหน touch ไว้ 4 3 2 step 9ชิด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  ใส่มือใส่มือ9ชิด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 สองแขน9ชิดสองแขน9ชิดสองแขน9ชิดสองแขน อันนี้เริ่มละอันนี้เริ่มใส่บล็อกจริงแล้วนะบล็อกง่ายๆนะครับ9ชิดสองแขน9ชิดสองแขน9ชิดสองแขน9ชิด9 9ชิด9ต่อไปดูครูนะเดินขึ้นมาเดินขึ้นมา1 2แล้วแตะ1 2แล้วถอย1 2แล้วหน้า1 2แล้วถอย1 2แล้วหน้า1 2แล้วแตะ ไปหน้าถอยมา ดีมาก ถอยไป หน้ามา ขึ้นมาหน้าครับ ขึ้นไปหน้า ถอยหลังลงมา เดินขึ้นไป เดินขึ้นไปหน้า ถอยหลังลงไป เดินขึ้นไป step touch ไว้ ทีนี้เราเอา9ชิด9แล้วไปทางโน้นถอยมา9ชิด9แล้วไปฝั่งนี้ นะครับสองข้างเลย ดูก่อน 4 3 9ชิด9ไป แล้วเดินขึ้น ถอยลงฝั่งนี้9ชิด9เดิน9ชิด9เดิน เดินถอยมา9ชิด9ไป เดินขึ้น9ชิด9ไป9ชิด9เดิน ถอยมา ทางซ้าย9ชิด9เดิน ดูขาคู่9ชิด9เดิน ขาซ้ายซ้ายตรงนี้9ชิด9เดินขึ้นมา9ชิด9ขวา9ชิด9ขวาเดินขึ้น9ชิด9ซ้าย เดินขึ้น9ชิด9ไป9ชิด9ขึ้นมาข้างบนถอยลงไปซ้าย9ชิด9เดินขึ้นถอย9ชิด9ขวา เดินขึ้น9ชิด9ซ้าย เดินขวา ถอยลงมา9ชิด9ขวา9ชิด9ซ้าย เดินขึ้น ขวาก้าวชิดพับหนึ่งพับแล้วขึ้นมา แล้วยกเข่า แล้วพับไว้ ขึ้นมา ยกเข่า พับขาก้าวชิดก้าวไขว้ยกเข่าขึ้นมา ขึ้นยก ไขว้เลย ขึ้นมายกเข่า ไขว้ พับยกขึ้น พับไขว้ พับเดิน แล้วไขว้ตรงนี้ไขว้แล้วพับ เดินขึ้น ถอยลงมา ไขว้เก่งมาก ขวาไขว้ จะพะพะ พับ เก็บไว้อันนี้เก็บไว้ เดิน ไขว้พับเดิน ยก แล้วพับไขว้ ขวาเดินขึ้น พับไขว้พับเข่า เก่งมาก ต่อไปยกเข่านะยกเข่าหมดเลย ขึ้นยก แล้วขึ้นใหม่ ขึ้นมา ยก ขึ้นใหม่ ถอยลงยกเข่าหมดเลย ยกเข่าให้หมดยกเข่าให้หมด ขึ้นมาก็ยกลงไปก็ยก ฮึบ ขวา ขึ้นมายกเข่า
มันคืออีเมอาฮอยา น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้
เริ่มผสมท่าแล้วนะครับอันนี้คือการผสมท่าสองท่าเข้าด้วยกัน
แน่ๆ
ท่านี้เรียกว่า walk นะครับ เอาผสมกับ FY
แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ผู้สาวก็มาก็สีก็มา
เก่งมาก
เป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นอยู่มาแล้ว
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยอู้ เมลอนเมลอนเลยอู้ เมลอนเมลอนเลย
อีเมลอนเมลอน
ใส่มา เฮ้ย เวลาเราเหวี่ยงมือนะเหวี่ยงมือ ฮึบขึ้นมา เหวี่ยงมือย่อตัว เฮ้ย
โอ้ยพอแล้ว
จะเตว เตวเดดิตีดิเตว ยายได้ไหมครับยาย ยายได้ไหมครับยาย
ไปได้ไง
ไปไหมครับยาย เมลอนเมลอนเลย ครูแบบเนี้ยชอบ ครูแบบเนี้ยชอบ ปีหน้าเจอกันใหม่ฮะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมา
จับมาจับไป
ไหมเริ่มเป็นหลักสองสิบหน่อยเวลา
พอแล้วนะสุดท้าย
เมลอนแล้วผมอยาก
เดินขึ้นมา
ไลค์
ถอยไป พักไว้
โอ้ย
เติติติว
ไม่ตันไม่ได้นับ